นี่เจ้านี่เจ้านี่
โอเค
บ่โหโหได้แล้วโหได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่
โอ้ตัวใหญ่นะ โอ้ถือแล้วถือแล้ว หนูไว้หนูไว้ ถือแล้วป่ะ กระแต เออคักเลยคักเลยเอาวะ นี่ตัวนี้ถือดูไว้ บิงตัวใหญ่เลยเนาะ นี่คือค้างคาวนะครับทุกคน ล้างกระต้นกระโตก็วันนี้ทุกคน
ผ่านตาจะไม่ผ่าน
ตอนนี้เรากำลังสิพา ไปเอาบิง หรือว่าค้างคาว สิเป็นอะไรกะ ติดตามฮับเบิ่งไปพร้อมๆกัน ปอน้ำลายลินุกันมันนะ ฮอดพี
เสื้อกลางคืนน้ำเนี่ยนี่เสื้อเบ็ดชื่อใช่ไหม อย่างนั้นเรื่องหมุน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 
เมื่อวานนี้น้อยๆหนึ่งน้ำ ตอนนี้เราเห็นโกนหนูนะทุกคน เอาสิบัก บักไม้ลงมา อะไรลูก รับไหมรับไหม รับไหม เอออยู่คน
ตันตันตัน
เดี๋ยวเดี๋ยว โกนโกนตันหมดทั้งนั้น
แย่งมันรู้ทางนั้น
ต่อเลยซัก
เออต่อกับเบิ่งกัน
นี่ไม่โกนหาง งานดิ
แม่มลงเตอวะ หางนี่ อะไรมันโอ้ได้ตีนนี่เนี่ย เอาของเอา พี่เลยหนูไปเถอะ
น้องข้าว
ตันตันทั้งเทิงวันนี้
เอาขึ้นมาเถอะ
ตันมาสิเนี่ย เอาผมพี่เลย
ติดต่อได้ยินแบตหมด อยู่โอ้เสีย เอาอีกได้แล้ววะนี่
ง่ายอยู่หนู
โอ้สาง
อยู่ซ้าย
นั่นน่ะหนู
นี่นี่นี่
นี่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 
นี่นี่นี่ออกกันเลย
นั่นนะยีเอากล้องมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้แล้วมั้ง มันครบเลย โอ้จอยจอยกลับห่างมา
โย เจ้าห่างใจนะหาได้เบิ่ง นี่เจ้านี่เจ้านี่
โอเค
บ่โอ้โหได้แล้วโอ้โหได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่
โอ้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะ บ่ได้บ่
นี่
ฮ่า
เรียบร้อย
เอาถือได้ไหม
ห้าเลย
ยังครบเลย
ฮะเอาฝามาตัดเหี้ยวนี่
ในระหว่างทาง ระหว่างทางไปเฮาสีมาแวะยามกลับก่อนนะ กลับเฮาซื้อไว้เมื่อวานนี้ ยังบ่ทันยามตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะ ตกหอนแล้วทุกคนตกหอนแล้ว โอ้หนูทองขาวเว้ย นี่ได้แล้วตัวนึงนี่
หอดไม้นี่
โอ้ถือแล้วถือแล้ว หนูไว้หนูไว้ ถือแล้วป่ะ กระแต อ่าคักเลยคักเลยเอาวะ นี่ตัวนี้ถือดูไว้ หมดตึกแล้วยี
ประมาณอยู่เนาะแต่นี่
กระแตกับหนูไว้อ่ะถือ
หมด
เคาะ ด่างต่อไป เฮาเซอร์เล็บทำเนาะเฮาเซอร์นี่ เล็บตะลิ่งเลย บอลเลื่อนได้ว่าเฮาซื้อ โอ้บ่ถือดังนี่ ยังคือเก่าอยู่นี่ เยอะมากระบก
เจอไปห้องที่เนาะอัสเตอร์นี่
อืม อืม ทำบ่อนี้ครับทุกคน มีน้ำย้อยลงมาตลอด นี่อันนี้ก็จะเบิกเลย งามเลยแปะติดอยู่แถวขี้หิน น้ำย้อยลงมาตลอดทำตัวนี้ มีน้ำอังอีก เออคือช่วงมีคนมาอยู่เนาะจิ มีกระบังข้าวหลามเข้านี่นี่ คนเคยมาอยู่เลยบ่นี่ทำไง
โอ้จอห์นเตอร์อยู่นี่ดานเลย
ฟอหมูนอนนะ ฟอมงคักเลย ฟอหมู หมูมาอยู่ ทำตัวนี้คักเลยนะเสแต่มันอยู่กลางป่า
มาที่ แต่เป็นไปไม่ดานนี้
ถือ
แต่นะ
ถือแล้วทุกคนถือแล้ว ค่อยเห็นแต่ไกล ถือแต่ว่านนี่บ่แม่นว่านตอมเลย
ตอนเราเลยนะ
ยังอยู่ยังอยู่หูท้องข้าว เอาละ
นะ
ทุกคน เฮาซื้อกระแลบกับมายามได้ทำนี้แหละ ได้หนูเจ็ดโตนะ เลยซื้อกระแลบสิบด่าง ได้เจ็ดโต พาดสามด่าง นี่ กระแตก็ได้ตัวหนึ่ง หนูวายพร้อมนี่ ตัวใหญ่เลย ม่านอยู่พี่น้อง <laughs> บ่มานหานะ จี้ยะในนั่นนี่ ฝนตก
ตาแดดไว้นู่น
มันเป๊ะจะมันหนาวเลย
นี่ละ
ฮะ พอได้อยู่พี่น้อง
ให้กินข้าวขาวพี่น้องนะ
ม่านธนูทองขาวนะ วิ่งก็แบบนี้พี่น้องไป ไปตีวิ่งเอาค้างข้าว มาฮอตทำบิงแล้วทุกคน คือบอนนี้นี่ สัญญาณนี่ สี่จี ได้ สัญญาณนี่ได้เต็ม สี่จี เลย โอ้ทีมงาน เอาสิเฮาไปลองเบิ่งนะเฮาไปยังเบิ่งบิงก่อน เบิ่ง โอ้มีอยู่มีอยู่มีบิงอยู่ ปลาทำเลิกเติบได้นี่เนี่ยเห็นอยู่บิงเนี่ยเห็นอยู่
ท่านผู้เบิ่งไปจัดการ
เอามาไปตัดเอาไม้ค่อยก่อน
ไปไปท่านผู้เบิ่งตามไปก่อนไป เอาไปสองร้อยพอแล้ว
ปอคีมันนี่ทุกคน เหม็นแด้ ผู้เลยที่ว่าเป็น โรคเอ่อหยังก็หอบหืดบ่ เฮามานี่นี่บ่ได้เด้นี่
ตายเลย
มันเป็นเลย
น่านะบิงน่ะหอยอยู่
ตัดไหมยี่
ไม่เปิดเป็น
ปอด
นี่คอยตัดกูได้เป็นนะ
เลิกอยู่ได้ทุกคนได้ทำตัวนี้
ตัดตัดไม่กูนะ
เอาอยู่นอกพุ่นนะ เฮาเฮามาก่อน เขากำลังตัดเอาไม้นะเอามาเอาตัดเอาฟดเอามาตี
ประเทศไทย
นั่นนะบิง
ตัวยาถ่ายแล้วทิ้ง
ถ่ายอยู่
ฮอดบ่สี่ห้าสิบเฮ้ย
เฮาได้แมบเข้ามานะ ข้านเข้ามาเฮาก็ได้ ปอด อ้อ เฮาเฮามาก่อนนะตอนนี้ทีมงานเฮา ยังบ่ทันเฮามาเขายังไปเอาฟดอยู่
มาสลัดอยู่เนาะเด้อ
บิงนั่นนะทุกคน
มามาเรื่องเมื่อคืนนี้
ได้แล้วตัวนึงได้แล้ว
ไปเขาเลย
โอ้บิงใหญ่เลยทุกคนนี่ บิงตัวใหญ่เลย มีหนำย้อยออกมาอีบอนเนื้อทำนี่นะ บิงใหญ่ทุกคน ตัวที่สองทุกคน
ไปแล้วไปแล้วมีปีไม่ข้างหลัง
ตัวที่สอง
ตีปู้ปู้แล้วสินี่
ปอเตอ
อ๋อไปนั่งอย่างนี้
มีน้ำย้อย น้ำย้อยอีกทุกคน นี่นี่ได้เร็วได้เร็ว โอ้ยน้อง บิงตัวใหญ่เลยเนาะ นี่คือค้างคาวนะครับทุกคน นี่ก็ได้สามตัว
จับตัว
อืม
ตีอะตีบอลตีสบายอยู่มั้ง
มันบินมาจับแล้วฟาดเอา มากระทุนยิ่งไหลมาเลยเท่ ทั้งพี่ทั้งแต่ยี่พี่มันนอนนะ
นะครับไปดูสิ
บอนที่เฮาอยู่บอนนี้นี่เป็น บอนสุดของมันเลยนะมันเป็นโพรงเด้บอนนี้ เฮามาฮอนเนอร์แล้วเป็น โพรงโพรงถ้ำมาลุ่มอยู่นะ บอนที่เฮาอยู่บอนนี้ แล้วก็มีน้ำย้อยอีกอยู่ในเทิงหัวเฮานี่ แคบเลย ตอนเฮาเฮามานี่ก็คานเฮามา
มาบินห้อย
อยู่บอนที่เฮาอยู่ตอนนี้ก็พอจะ
เนี่ย
หนังได้นะ
บินห้อย
เฮาหนังอยู่ตอนนี้ หนังก็พอตะวีโทนะหนัง ที่เฮาใช้ตีบิงนะ หาไม้ค่อยไม้ค่อยดานนะ เอาบิง เอาบิงกลางเว้นทุกคนเลย ตอนนี้เฮามอดโคมแล้วทุกคน อยู่พุ่นพุ่นคือทางออกนะ
เยอะมาก
หินอยู่เนอถ้ำนี่ทุกคน คล้ายๆคือแบบคือทองคำนี่นะนะ เหลืองแท้
เนี่ยนะ
เหลืองคักนะ
นี่ทุบมันตีอยู่นะไหม
นี่คือ ทองนี่นะนี่นี่คือทองคำนี่
โอ้เบงเจ็บแล้วก็ยังเอาไม่ได้
มันน่าจะมีทองคำปนอยู่ในตัวนี้
ตีน
Sangหินไฟ ชิชิมัน
คน ไปออกไป
เขากำลังสีออกแล้วนะทุกคน โมเห็นบิงนะ ออกแล้วมันนี่ ในบิงสามสี่ตัวนะ กำลังสีออก
เห็นการทหารยุ่งเห็นมาเพื่อสิ่ง
พอเถอะ
เห็นป้องกันยุ่งเห็นมาเพื่อสิ่งนี้
พอเนี่ย โอ้เถอะ
มึงอย่าว่ากูเบิ่งดู
เจ็บภูเขาเด้
เหมยเลย ทำน้อยเพื่อหนังเขา โอ้ เปิดมาแล้วเหมย
กระตูนี่น้อยหนึ่ง
อ๋อกู มาโยดนะ
วิ่งน้อยนั้น แนวนี้แนวนี้
เบิ่งเคิงโอ้โห
นี่สภาพ
เนาะ ขี้ดินเต็มหมดเลย
ขี้บิงนี่นะ
ขี้บิง ได้บิงสี่โตนะ
พอดีสี่คน
บกคุ้มเลย
มันแรงจัดการต้อง
หูสองสันนะ
โอ้เตะ ร้อนร้อนร้อน
พอไล่จิ้มแขวพี่น้อง
คือเดี๋ยวจะอิ่มถึง โดน
หลามกินเอาเมอร์นี่
ไปกลับน้อง
เด้อถงเนื้อนะ
เทิง
รอดเด้
โตตัดตึบอยู่เรื่องดัง
อ่ะมกไง
เจอเจอทุนปุ๊บ
ทำหนังก็ ทำนี่เด้ ตังได้หนึ่งคน
คน สำหรับคลิปนี้เฮากา สิขอปิดเพลงซ้ำนี้นะ บิงกับบ่ได้แนวเลิกกะ ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆ แนวเลิกกะพอกันคลิปหน้าพอแล้วพี่น้องบายก่อนคลิปนี้ ล้างกระตุ้นกระตูก็วันนี้ทุกคน
ผ่านตาจะไม่ผ่านตีน